สวัสดีครับ สารานุกรมยอดมนุษย์กับผม GibiLazer ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องเสริมอีกบทหนึ่ง ซึ่งจะเป็นบทที่จะดำเนินเรื่องต่อจากบทยามะคานครับผม และแน่นอนว่ามีเฉพาะในฉบับอนิเมะเท่านั้นด้วย ซึ่งมันถูกเรียกว่าบท Gokuaku ครับผม เนื่องจากว่าข้อมูลเบื้องลึกของภาคนี้มีน้อยเอามากๆ และหายากเอาเรื่องเลย เพราะฉะนั้นผมจะพยายามรวบรวมข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และต้องแบ่ง part เพื่อความไม่ขาดตอน เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพลิกสารานุกรมเล่มนี้ไปด้วยกันเลยครับผม บท Gokuaku มีจำนวนทั้งสิ้น 12 ตอน และเป็นเรื่องราวหลังจากที่ Kinnikuman และพรรคพวกเดินทางกลับมาจากฐานทัพของยามะคานกลับมายังดาวคินมุคุ ประชาชนบนดาวให้การต้อนรับการมาเยือนของเหล่ายอดมนุษย์ และมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในพระราชวังของเจ้าหญิงลิลลี่ ผู้มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงของดาวดวงนี้ ซึ่งเหตุผลที่เธอเรียกตัวทุกคนเข้ามาที่นี่นั่นเป็นเพราะว่าดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งความยุติธรรมเลือกพวกเขาให้มาเยือนบนดาวดวงนี้เพื่อทำภารกิจที่สำคัญ แต่ในระหว่างทางเหตุการณ์เหลือเชื่อได้เกิดขึ้น พวกเขาได้พบกับ Kinnikuman และเหล่ายอดมนุษย์ไอดอลที่ถอดแบบออกมาราวกับออกมาจากโรงงานเดียวกันทุกประการ โดยที่จะแบ่งกลุ่มกันเป็นกลุ่มวงกลมและกลุ่มกากบาท และพวกเขาเหล่านั้นก็ต้องหาทางสารพัดวิธีกันเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าใครคือตัวจริง แต่ทั้งสองกลุ่มต่างก็พูดความจริงด้วยกันทั้งคู่ และสุดท้ายนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าทีมวงกลมคือทีมตัวจริง พวกตัวปลอมจะเปิดเผยตัวจริงว่าพวกเขาคือกลุ่มยอดมนุษย์ Gokuaku พวกเขาอ้างตัวเองว่าเป็นยอดมนุษย์ฝ่ายธรรมะที่ถูกดาบศักดิ์สิทธิ์เลือกมาเช่นเดียวกัน และทั้งสองฝ่ายจะต้องตัดสินกันด้วยกติกามวยปล้ำ และผู้ชนะจะได้เป็นผู้ครอบครองดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนั้น ซึ่งเวทีถูกจัดขึ้นภายในป่าปล่องภูเขาไฟสูงราว 4.5 กิโลเมตร ที่ไม่ได้ปะทุยาวนานกว่าศตวรรษได้ โดยในการแข่งขันนั้นจะไม่มีเวลาจำกัด ทุกคนจะสู้กันนานแค่ไหนก็ได้ แต่ทีมไหนที่เหลือรอดมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ ยายเฒ่าคินโคสึได้เปิดเผยข้อมูลว่ายอดมนุษย์ Gokuaku นั้น มีต้นกำเนิดมาจากเมืองมืดสนิทเมืองหนึ่ง เป็นเมืองอำมหิตที่ไม่มีแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามาได้ ซึ่งชาวเมืองจะใช้ชีวิตแต่ละวันไปกับการฆ่าฟัน จัดทัวร์นาเมนต์นองเลือด ไล่ล่าคนในเมืองมาเป็นเชลย และฆ่าทุกคนที่พยายามจะหลบหนีออกมา DirtyBaron หัวหน้ากลุ่มยอดมนุษย์ Gokuaku ได้กล่าวว่า พวกเขาเป็นแชมเปี้ยนมวยปล้ำยอดมนุษย์ของเมืองนั้น และพวกเขาถือคติว่าชัยชนะคือความยุติธรรมโดยแท้จริง ซึ่งสมาชิกของทีม Gokuaku นั้นประกอบไปด้วยบูลด็อกกี้ จิรายา กูดอน บิ๊กแมกนัม บารักกี้ ไวลด์บัค และสุดท้ายหัวหน้าทีมอย่าง DirtyBaron นั่นเอง และแล้วการแข่งขันรอบแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้น Kinnikuman ต้องเข้าต่อสู้กับ DirtyBaron เป็นครั้งแรก ในระหว่างนั้นเอง DirtyBaron ได้ประกาศว่าเขาอยากเห็นท่าไม้ตายของ Kinnikuman ซึ่ง Kinnikuman ก็จัดให้สมใจอยาก DirtyBaron กำลังจะถูกปิดฉากด้วยคินนิคุบัสเตอร์ แต่เขาก็สามารถแก้ทางได้ด้วยการจับข้อมือของ Kinnikuman และเหวี่ยงตัวเองลงมาด้านล่าง และสวนกลับด้วยท่าบารอนบัสเตอร์หรือคินนิคุบัสเตอร์ในฉบับของเขาเอง DirtyBaron บอกว่าตัวเขานั้นรู้ท่าเด็ดของ Kinnikuman อย่างหมดเปลือก แถมยังทำได้ดีกว่าซะด้วย การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่า Kinnikuman จะมีไม้เด็ดอะไรออกมา DirtyBaron ก็สามารถแก้ทางได้หมดทุกท่า ไม่เว้นแม้กระทั่ง 48 กระบวนท่าพิฆาตอย่างฟูรินคาซันก็ถูกสวนกลับเช่นเดียวกัน ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ดูแล้วแทบจะเอาชนะได้ยากมากเลยทีเดียว ในระหว่างนั้นเอง Kinnikuman ได้หมดสติลงไปชั่วขณะ ประธานกำลังจะตัดสินผลแพ้ชนะอยู่แล้ว แต่ Kinnikuman ผู้ทรหดของเรากลับลุกขึ้นมาได้ และด้วยพลังแฝงเพลิงลุกไหม้ทำให้ Kinnikuman ยังคงสู้กับ DirtyBaron ต่อไปได้ ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานเสียจริงๆครับ การต่อสู้เกิดชะงักไป เพราะภูเขาไฟกำลังจะปะทุขึ้น จึงก่อให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาขัดขวางการต่อสู้ เทอรี่แมนถามเจ้าหญิงลิลลี่ว่าภูเขาไฟลูกนี้ไม่ปะทะมานานมากแล้วจริงๆเหรอ และทำไมถึงมีแผ่นดินไหวล่ะ ซึ่งต้นเหตุก็คือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างแมกมาปะทุขึ้นมาทำให้เกิดแผ่นดินไหว ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินั่นเองครับผม ซึ่งก็เป็นผลในการแข่งขันต้องถูกตัดจบลง และได้มีการอพยพประชาชนทุกคนออกไปจากบริเวณดังกล่าว แต่ Kinnikuman และ DirtyBaron ไม่ได้หนีออกมาด้วย ในทางด้านของผู้อพยพนั้น เทอรี่แมน โรบิน และบัฟฟาโลแมนได้วิ่งตามไปสมทบกับ Kinnikuman ภูเขาไฟได้เกิดระเบิดแรงขึ้นเรื่อยๆจนเวทีขาดกระจุยออก DirtyBaron หายสาบสูญไปในภูเขาไฟ ส่วน Kinnikuman ก็รอดตายออกมาได้อย่างหวุดหวิด พรรคพวกของ DirtyBaron ที่เหลือเชื่อว่าหัวหน้าของเขาต้องรอดชีวิตกลับมาอย่างแน่นอน จึงประกาศว่าจะต่อสู้ต่อโดยทันที แต่ครั้งนี้หาผลแพ้ชนะไม่ได้ เนื่องจากว่าคู่แข่งขันหายสาบสูญไปและเวทีบึ้มไปอีก จึงต้องทำพิธีหาคู่ต่อสู้คู่ถัดไปต่อหน้าดาบศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งผลการคัดเลือกได้ความว่านัดถัดไป เทอรี่แมนจะต้องเข้าปะทะกับไวบัคและสถานที่แข่งขันจะถูกจัดขึ้นบนเวทีบนภูเขาน้ำแข็งสูง การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแทบจะทันที โดยที่เทอรี่แมนเป็นฝ่ายเปิดก่อน พร้อมทั้งถามว่า DirtyBaron อยู่ที่ไหน และเผด็จศึกไวบัคด้วยท่า Calf Landing อย่างว่องไว แต่ไวบัคกลับไม่เป็นอะไรเลยสักนิดเดียว เทอรี่แมนได้ล่วงรู้ความลับของไวบัคว่าไวบัคนั้นไม่มีกระดูก ร่างกายทั้งร่างของเขาล้วนเป็นกล้ามเนื้อทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าบิดกระดูกหรือหักกระดูกจึงทำอะไรเขาไม่ได้เลยนั่นเองครับผม ไวบัคเผยไม้เด็ดออกมา อย่างการหมุนตัวกลางอากาศและเสกไพ่ออกมาโจมตีใส่เทอรี่แมน แถมยังหายตัวได้ราวกับมายากลอีก เรียกได้ว่าเป็นศึกที่ยากลำบากสำหรับเทอรี่แมนจริงๆครับ การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างทุลักทุเล เทอร์รี่แมนพยายามเค้นความลับออกมาจากปากไวบักอีกครั้ง แต่เขากลับไม่ปริปากออกมาเลยไม่ว่าจะใช้วิธีอะไรก็ตาม ระหว่างนี้เองลำแสงจากดาบศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดเผยปาฏิหาริย์ออกมาอีกครั้ง ทำให้เทอร์รี่แมนถึงกับต้องผละออกมาดูให้ได้ ซึ่งภาพที่ถูกฉายออกมาก็คือภาพของเงาปริศนาที่คว้าหินสีดำบางอย่างรูปทรงคล้ายจันเสี้ยวไว้ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน DirtyBaron นั่นเองครับผม ในจังหวะที่เผลอนั่นเองไวบักได้ใช้ไม้ตายเด็ดบางอย่างมาถูกเรียกว่าไพ่ตายแห่งนรก โดยการเสกไพ่จำนวนมากออกมากลายเป็นลมหมุน และทำให้เทอร์รี่แมนกลายเป็นไพ่หนึ่งใบของไวบัก ไวบักเล่นเกมอย่างหนึ่งกับทุกคน ซึ่งมันเหมือนเกมจับตองสี จะมีไพ่มากมายกระจัดกระจายอยู่บนเวที ซึ่งไวบักจะหยิบการ์ดออกมาดูจนครบ4ใบ หากเป็นตองสีเขาจะฉีกทิ้งออกทีละชุด ผลปรากฏว่าเขาเจอไพ่ของเทอร์รี่แมนและกำลังจะฉีกออกมา แต่ยังไม่ทันจะขาดออกจนหมด ลมก็พัดมาแรงจนไพ่ปลิวออกไป ไวบัคคืนร่างเดิมให้กับเทอร์รี่แมนในที่สุด แต่เทอร์รี่แมนก็บาดเจ็บจนไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้ ชัยชนะจะตกเป็นของฝ่ายยอดมนุษย์ Gokuaku อย่างน่าเสียดาย ฝ่ายเสียเปรียบตอนนี้จะตกเป็นฝ่ายของ Kinnikuman Kinnikuman ท้าทายคนอื่นให้เข้ามาต่อสู้กับตนด้วยอีกครั้ง แต่ฝ่าย Gokuaku ปฏิเสธทุกคน และได้ท้าบัฟฟาโลแมนเข้ามาเป็นคู่ต่อสู้ ในวินาทีที่บัฟฟาโลแมนกระโดดขึ้นเวทีนั้น ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ฝ่าย Gokuaku ทุกคนจับตัวของบัฟฟาโลแมนกระโดดขึ้นฟ้า และ DirtyBaron ก็ปรากฏตัวออกมาสวมลองฮอนโฉมใหม่ให้กับบัฟฟาโลแมน ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องบ้าบอที่สวมลองฮอนให้กับบัฟฟาโลแมนเอง แต่นั่นคือสิ่งที่ DirtyBaron วางแผนเอาไว้ครับ ลองฮอนใหม่ออกฤทธิ์ในทันที มันเปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำ และส่งผลให้บัฟฟาโลแมนเกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นมา อ้อ จากตรงนี้ผมขออนุญาตย้อนไปสักนิดหนึ่งนะครับว่า DirtyBaron ไปเอามันมาจากไหน คำตอบอยู่ในช่วงนี้นั่นเองครับผม ในช่วงที่ DirtyBaron ได้หายตัวไปนั้น เขาได้งมลาวาตามหาหินทรงจันเสี้ยวสีดำ และในระหว่างนั้นเขาก็หลบหนีแสงจากดาบศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย และหินทรงจันเสี้ยวนั่นก็คือลองฮอนนั่นเอง โดยที่ DirtyBaron เล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาแล้วเขาเคยมาเยือนบนดาวดวงนี้ และเขาก็นำลองฮอนอันนี้มาเก็บไว้ในภูเขาไฟที่ใช้จัดการแข่งขัน และพอภูเขาไฟปะทุขึ้นมา เขาจึงแสร้งว่าหายสาบสูญไป แล้วทวงคืนลองฮอนที่ซ่อนไว้กลับคืนมานั่นเองครับผม ก่อนเริ่มต้นการแข่งขัน Kinnikuman แตะไหล่ของบัฟฟาโลแมน ทำให้เขาเกิดอาการคลั่งและขวิดใส่ Kinnikuman จนกระเด็นออกไป ตอนนี้บัฟฟาโลแมนได้กลายเป็นพวกเดียวกันกับยอดมนุษย์ Gokuaku ไปเสียแล้ว Kinnikuman พยายามพูดเรียกสติกลับคืนมา แต่ไม่ว่าจะพูดกี่ครั้งบัฟฟาโลแมนก็ยังคงโจมตีใส่ Kinnikuman อย่างต่อเนื่อง แต่ Kinnikuman กลับไม่สวนกลับไปเลยแม้แต่ครั้งเดียว บรรยากาศกำลังตึงเครียดได้ที่ มีแต่ทีม Gokuaku ที่กำลังคงยิ้มร่ากับผลงานซีรีส์ดราม่าที่ตนเพิ่งทำขึ้นมา จน Kinnikuman ต่อสู้ไม่ไหวแล้ว Kinnikuman กำลังจะถูกเฮอริเคนมิกเซอร์พุ่งเข้าโจมตี แต่ราเมงแมนได้เข้ามาขวางเอาไว้ และอาสาที่จะหยุดบัฟฟาโลแมนด้วยตนเอง Kinnikuman ได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลไป พร้อมกับเสียงปรบมือจากผู้ชมในความซาบซึ้งในพลังมิตรภาพของเขา และแล้วการต่อสู้ของราเมงแมนและบัฟฟาโลแมนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ ผลการต่อสู้จะเป็นอย่างไร เหล่ายอดมนุษย์ฝ่ายธรรมะจะหยุดฝ่าย Gokuaku ได้ยังไง และบัฟฟาโลแมนจะกลับมาเป็นคนเดิมได้อีกหรือไม่ โปรดติดตามชม part ถัดไปนะครับ